ส่งฟุตเหลาสิงมาเว้ย อันนั้นก็น้าน้อมกูเด้อ ประนอม เหลาสิงห์ เอาบักปวีณา มาสาไปเคลียร์ที่บ้านมึงเด้อ บักใดที่มันดูถูกมึง ที่ว่ามึงเฮ็ดงานอยู่กระทรวงแรงงาน วงกลมไว้ ออกมาอัตโนมัติ เอารายชื่อออกมาให้หมด สั่งฟ้องแม่งให้หมดโลด เข้าใจไหม แล้วก็เอาเรื่องก่อปฏิวัติเทื่อสุดท้ายขึ้นมา ของบักทรงพุทธ เหลาสิงห์อะ มึงอย่าไปไว้หน้ามัน ทรงพุทธ เหลาสิงห์ เข้าใจไหม เข้าใจไหม เอามันไปเลย บักปวีณา มาสาเว้ยเนี่ย ตีนเหยียบหน้ามันเลย เบิ่งเอาโลด เข้าใจไหม เรื่องนี่ บักควย มึงอย่ากวนตีนกูนะ บักเล็ก อส สันหมา บักเหี้ย ควย รถมีแม่งเสือกบ่ให้น้องเมีย ควย แล้วมึงอย่าปากหมา บักขมี่ ควย หมาสี่โคตรแม่งเว้ย มึงพร้อมนะ บักเงินฝอยทอง มึงจำหน้ากูไว้ เข้าใจไหม ซุมควย